สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชา Brave Fest ของอิชิดะ7ปีนะครับเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งให้เปิดกันผมพอเข้าใจอยู่นะว่าทำไมเขาถึงกลับมาให้เปิดช่วงนี้นะเพราะว่าเกมเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงฉลองครบรอบ8ปีในเดือนหน้าวันที่23เนาะ ก็ผมคาดว่านะต้องบอกก่อนว่าคาดไว้เฉยๆนะว่าการมาของอิชิดะ Brave Fest เนี่ยนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับเพราะว่าเกมจะเข้าไปสู่8ปีพอเข้าไปสู่8ปีเนี่ย Brave Fest อื่นๆในอนาคตช่วงหลัง8ปีเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการขายตัวละคร8ปีมากกว่าที่จะเป็น7ปีนะครับถ้าเกิดเขาเข้า8ปีไปแล้วยังมีวนกับอิชิดะ7ปีไปขายเป็น Brave Fest ต่อนะผมบอกเลยว่าตู้นี้มันแบบมันขายแล้วขายอีกขายตลอดไปอ่ะมันน่าจะขายตลอดชาติเลยถ้าเกิดยังไปโผล่มาในช่วง8ปีอีกนะสำหรับเจ้าอิชิดะนะครับถ้าเกิดยังใส่ Brave Fest อิชิดะไป หลังครบรอบ8ปีนี่คือแบบโอ้โหเกม สุดยอดนะ ขายมากเจ้าอิชิดะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตู้นี้กันดีกว่านะครับสำหรับการมาของตู้นี้ก็มาวันที่23เดือน6บ่าย2โมงอยู่ถึงวันที่3เดือน7ก่อนบ่าย2โมงนะครับ ก็นี่คือระยะเวลาของเขาเนาะก็มีเวลาประมาณ10กว่าวันนะครับ สำหรับตู้นี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง rate ก่อนแน่นอน Brave Fest จะมีการันตีอิชิดะ 100% นะครับแล้วก็ตู้นี้ ไม่มีในเรื่องของหลุด rate นะครับก็จะมีในเรื่องของ rate แบ่งแยกเลยเป็น rate ของอิชิดะแล้วก็ตัวละครในไฮไลท์รวมตู้นะครับ step ที่1 150 step ที่2 200ที่เหลือ250หมดนะครับแต่ step ที่5 10 15เนี่ยจะการันตีตัวละคร5ดาวให้คุณ1ตัวก็1ใน9ตัวละครนี้นะครับนับอิชิดะด้วยนะเป็น9ตัวละครแต่ว่า step ที่20เนี่ย แน่นอนการันตีอิชิดะไปเลยคุณรับอิชิดะกลับบ้านไปเลย1ตัวด้วยกันนะครับมันไม่ใช่เป็น10แถม1นะแต่จะเป็น1ใน10ตัวละคร step ที่20เนี่ยมีอิชิดะอยู่นะครับก็คือตัวแรกนั่นแหละเป็นอิชิดะนะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมลืมพูดถึง rate มันแบ่งเนี่ยของอิชิดะมัน 7% นะครับแล้วก็5ดาวตัวอื่นคือ 4.3 คือ rate โดยรวมการออก5ดาวเนี่ยอยู่ที่ 5% เท่านั้นนะครับก็ มีสิทธิ์ที่คุณจะเปิดมาแล้วก็ทองใส่หน้าคุณรัวๆนะครับสำหรับตู้นี้ใครดวงซวยก็ทองรัวๆนะใครดวงดีก็เอารับอิชิดะกลับบ้านไปเลยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของตัวละครในตู้เดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวละครร่วมตู้กันก่อนนะครับสำหรับคุจิกิเบลคุยะตัวแรกเลยเนาะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสังเวียนที่ออกมาแรกๆโดยที่เขาออกมา โดยที่เขา ออกมาแรกๆในตัวละครสังเวียนนั่นแหละทำให้เขาไม่ได้เก่งในสังเวียนงงไหมเป็นตัวละครสังเวียนแรกๆแต่ปัจจุบันมันไม่เก่งแล้วก็ตามระยะเวลานั่นแหละครับ ปัจจุบันตัวละครที่ไม่ใช่สังเวียนยังเก่งกว่าเขาหลายตัวเลยเนาะสำหรับเบลคุยะเพราะว่า gameplay เขาไม่ได้ดีนะ gameplay เฉยๆมากแล้วครับแล้วก็ท่า2มันให้โล่ก็จริงแต่ว่าโดยภาพรวมมันก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับแรกๆผมอวยมากเลยพอมาเล่นเองโอ้ไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนที่ดูนะครับมันอ่อนจังวะ <laughs> นะครับผมอาจจะพูดรุนแรงไปหน่อยเอาจริงคือมันก็ไม่ได้กากหรอกนะต้องบอกว่าถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยพี่ไอ้นี่มันกากเลยไหมก็ยังไม่กากนะครับยังไม่ได้ถึงกับขนาดกากนะเอาเป็นแค่กาไปก่อนแล้วกันมันเฉยๆอ่ะไม่ได้เก่งมากมายอะไรสำหรับเบลคุยะนะมองว่าค่อนข้างเฉยๆเลยนะครับกิมโจตัวนี้ gameplay ดูดีนะผมบอกว่าตัวนี้โอเคเลย gameplay ดูดีนะครับความลงความแรงมันอาจจะไม่ได้แรงเวอร์ถ้าตัวละครใหม่ๆนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับดูดีกว่าเบลคุยะอีกมันเล่น smooth กว่าเบลคุยะคือเบลคุยะมันแรงก็ไม่แรงนะแล้วก็ติดขัดไม่ติดขัดด้วยนะเจ้ากิมโจมันลื่นๆนะผมมองว่ากิมโจมันจะดูลื่นลื่นกว่าเบลคุยะ กว่าระดับหนึ่งนะครับโดยภาพรวมผมมองว่าตัวนี้ใช้ได้นะสำหรับกิมโจโคมูระตัวนี้เก่งครับเป็นตัวละครโจมตี Hollow ระยะประชิดที่ดีเลยนะเป็นสายโจมตีปกติด้วยคุณสามารถเอาไปผ่านการตีกิล Hollow ระยะประชิดได้ดีนะสำหรับเจ้าโคมูระนะครับเป็นตัวละครที่ออกแบบมาในการตีกิล Hollow ระยะประชิดนะครับ ฮิสึกายะโทชิโร่ตัวนี้เป็นตัวละครตัวเดียวภายในตู้นี้ที่ไม่ออกจากตั๋วฟรีปกตินะครับตัวนี้เป็นตัวละครเทศกาลเนาะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยประโยชน์ของเขาเลยคือ drop น้ำหอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำด้วยนะครับ drop ทั้ง2อย่างไม่พอตัวเขาเหมาะกับการลง raid boss มากเพราะว่า1คือเขา drop 2อย่างแล้วคือ2คือตัวเขาเป็นตัวละครที่ป่วนบอสได้นะเป็นตัวละครที่มี debuff ใส่บอสนะครับสามารถถ้าไม่ต่างเขาเนี่ยสามารถทำ debuff ได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของลดเกราะอีกคือบอสเนี่ยเจอในเรื่องของลดค่าพลังไปนะลด defense ไปแล้วลดเกราะนี่ก็ลดเกราะไปอีกอะแล้วคิดดูดิว่ามันจะยุ่ยขนาดไหนนะครับพอคุณกดทำให้ตายปุ๊บเนี่ยเพื่อนในปาร์ตี้ของคุณลุมตีบอสคือบอสยุ่ยเลยนะบอสเป็นกระดาษเลยนะครับเพราะว่า โดนทั้งลดเกราะโดนทั้ง debuff ไปด้วยนะครับอ่อนแอมากเลยบอสหลังจากเจอทำให้ตายฮิสึกยะนะครับตัวละครต่อมาโนโซมินะครับอารมณ์แบบฮิสึกยะครับเขา drop ทั้งน้ำหอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำด้วยเนาะแต่ว่าที่แตกต่างกันเลยคือ1ถ้าไม่ตายของฮิสึกยะเนี่ยเป็น debuff แต่ถ้าไม่ตายของโนโซมิจะเป็นในเรื่องของการให้ buff ชุบชีวิตเพื่อนนะครับหลังจากโนโซมิกดถ้าไม่ตายเนี่ยเพื่อนๆสามารถตายได้ครั้งหนึ่งตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้นั่นเองสำหรับถ้าไม่ตายโนโซมินะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ sup เพื่อนได้ลงใน raid boss ก็ดีเหมือนกันนะลงแล้วช่วยให้เพื่อนปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะครับตัวต่อมาเคนเซตัวนี้อารมณ์คล้ายๆโนโซมิหน่อยหนึ่งคือตัวเขา drop น้ำหอมเล็กนะครับแต่ ตัวเขาเก่งกว่าโนโซมิในเรื่องของความลงความแรงอะไรพวกนี้เขาดูดีกว่าโนโซมินะครับแต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของ drop ไอโนโซมิดีกว่าเพราะโนโซมิมันมีในเรื่องของการ drop หยาดน้ำไปในตัวด้วยแต่ว่าเจ้าเคนเซ่ drop แค่อย่างเดียวก็คือ drop น้ำหอมนะครับแต่ว่าเก่งกว่านะคุณก็ต้องเลือกว่าชอบแบบไหน drop ครบ ทนเล่นช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าได้ทั้ง2อย่างลง raid boss คุ้มกว่าหรือว่าเอาแค่ drop น้ำหอมอย่างเดียวแต่ถ้าคุณไปลงในเรื่องของดันน้ำหอมเล็กก็แน่นอนเคนเซดูดีกว่านะครับ ต่อมาเจ้าไอเซน6ปีนะครับนี่หยิบตัวละคร6ปีมาขายในตู้ด้วยนะสำหรับไอเซน6ปีนะครับตัวนี้ก็เก่งอ่ะจะบอกยังไงดีว่ามันเก่งอ่ะ <laughs> จบแบบนี้เลยได้ไหมสำหรับไอเซน <laughs> Gameplay ดูดีนะครับทั้ง3 skill ดูดีหมดเลยนะสำหรับไอเซนตัวนี้เป็นตัวละครที่แบกได้ดีนะครับไม่ว่าจะการเป็นแบกการตีกิวหัวหน้าหน่วยในการลงเล่นปกติหรือคุณจะไปลงหอคอยตัวนี้เก่งมากนะครับสำหรับไอเซน6ปีเนาะ ตัวละครต่อมานะครับก็ฮานาทาโร่นะครับตัวนี้ดีเลยนะลิงก์เนี่ยช่วยในเรื่องของการ drop หยาดน้ำ 30% ด้วยสำหรับหยาดน้ำสีแดงนะครับส่วน ability มีในเรื่องของ drop น้ำหอมเล็กด้วยนะครับเขา drop 2อย่างเลยนะครับอารมณ์เหมือนไอ้เจ้าโนโซมิกับฮิซึกายะนั่นแหละแต่ว่าที่ดีกว่าคือเปลี่ยนจาก ability ในการ drop หยาดน้ำไปเป็นลิงก์ในการ drop หยาดน้ำนะครับความแตกต่างระหว่าง ability กับลิงก์คืออะไรลิงก์คือคุณสามารถไปเป็นของให้ตัวละครได้อย่างเช่นคุณเอาเจ้าฮานาทาโร่ไปสวมใส่ให้อิชิดะ ลิงก์ในเรื่องของการ drop หยาดน้ำ 30% เนี่ยก็จะไปช่วยให้อิชิดะ drop หยาดน้ำด้วยนะครับ ability จะส่งผลแค่เจ้าของส่วนลิงก์เนี่ยสามารถไปเชื่อมกับตัวอื่นเพื่อส่งผลกระทบได้นะอันนี้คือข้อดีของลิงก์ drop นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดูดีตัวหนึ่งเลยนะเพราะมัน drop 2อย่างเลยและตัวเขาเนี่ย heal ได้ด้วยเผื่อคุณเจอเหตุการณ์ในการลง raid boss แล้วเพื่อนของคุณหรือคุณเลือดลดนะครับคุณก็กด heal ไปเพื่อให้เลือดเต็มเผื่อที่จะส่งผลกับ ability เลือดเต็มตีแรงขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวละครหลักของเราสำหรับอิชิดะอูริวจริงๆผมว่าจะแบบสรุปผ่านๆสำหรับอิชิดะนะแต่ว่านี่อาจจะเป็น Brave Fest ครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะก็จัดให้เขาหน่อยนะครับสำหรับอิชิดะอูริวนะครับเป็นเผ่ามนุษย์ควิมซี่สีฟ้าสาย skill SP อยู่ที่860ที่เลเวล200นะครับถือว่าเยอะเลยเนาะเป็นผู้สังหาร2เผ่าด้วยกันก็คืออารันคารแล้วก็ไลท์สังกัดนะครับตัวนี้ one man show ในการผ่านตี guild hard ได้เลยนะ1/5ก็ คนเดียวผ่านได้ easy เลยนะครับ ถ้าไม่ตายสามารถทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงแล้วก็ ลุกกินได้นั่นเองแล้วก็มีในเรื่องของ debuff ด้วยนะสำหรับถ้าไม่ตายอิชิดะนะครับ debuff ด้วย ส่งผลสถานะอ่อนแรงด้วยส่งผลสถานะลุกกินด้วยนะครับไปในตัวเนาะ ลิงก์ของเจ้าอิชิดะเนี่ยคือลด cooldown skill 12% แล้วก็มีในเรื่องของ gauge effect ด้วยเมื่อเปิด gauge effect ความแรงเพิ่มขึ้น 100% เลยนะครับสำหรับการ skill เนาะสำหรับ skill เนี่ยแรงขึ้นเลย 100% ลดความเสียหาย 50% เนาะ passive ที่เขาได้รับหลบเฉินบวก 2 แล้วก็เพิ่มระยะหลบเฉินด้วยหลบได้ไกลขึ้นกว้างขึ้นนะครับก็พิ้วเลยเป็นตัวละครที่สามารถหลบทำให้ตายบอสในหอคอยได้ง่ายมากสำหรับอิชิดะนะครับทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเลือด 20% เมื่อเข้าสู่ field ability ที่อิชิดะได้รับนะครับความเสียหายโจมตีปกติ แล้วก็ขอบเขตของ skill กับความแรงของ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างละ 20% hit skill บวก2นะครับทำให้สร้างความเสียหายจาก skill ได้เพิ่มมากขึ้นเลย ความเสียหายถ้าไม่ตายแรงขึ้น 40% เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติจากอิชิดะอิชิดะมีในเรื่องของอ่อนแรงแล้วก็ลุกกินนะครับคือเขาติดทีเดียว2สถานะเลยนะเมื่อศัตรูติดเนี่ยติดเพิ่มขึ้นอีก5วินาทีมียกเลิกการ์ดศัตรูที่การ์ดการโจมตีระยะประชิดแล้วก็ monster ที่มุดดินไม่สามารถมุดดินหลบ skill อิชิดะได้นั่นเองเพิ่มโอกาสทำให้ตัวละครสีแดงติดสถานะผิดปกติจากอิชิดะได้ง่ายขึ้นเมื่อคุณเปิด gauge effect นะครับเมื่อคุณเริ่มเปิด gauge effect ปุ๊บคุณจะได้ในเรื่องของลด cooldown skill 30% ทันที ตัวละครสีฟ้าในทีมนะครับในทีมและปาร์ตี้ของเราเพิ่มความแรง skill ไปเลย 20% นะครับโดยภาพรวมอิชิดะตัวนี้โหดมากนะครับแรงมาก gameplay ดูดีมากๆนะครับสำหรับอิชิดะเนาะเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งนะต้องบอกก่อนเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งความลงความแรงชัดเจนนะแล้วก็รูปแบบ gameplay คือดูดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขอมาพูดในเรื่องของสังเวียนสักนิดหนึ่งผมตกหล่นไปนะลืมไปว่าอิชิดะเป็นตัวละครสังเวียนด้วยสำหรับในเรื่องของสังเวียนนะครับลิงก์ในสังเวียนนะครับก็จะมีในเรื่องของเพิ่มความเสียหายจาก skill 13% อันนี้คือสตาร์ตตั้งต้นเลยแต่เมื่อคุณเล่นถึง rank 5คุณจะได้ในเรื่องของลด cooldown skill 7% ไปด้วยนะครับในเรื่องของ ability ที่คุณสามารถอัพได้นะเพิ่ม level up ได้เนี่ยที่เลเวล1คุณจะได้ในเรื่องของ status ทั้งหมด 10% ที่เลเวล2คุณจะได้ Super Armor นะครับก็โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเองเป็น ability ที่ ดีมากๆในสังเวียนถ้าเกิดตัวละครที่ไปเล่นในสังเวียนไม่มี ability นี้มันจะมีจังหวะที่ติดขัดที่คุณเห็นได้ชัดอยู่นะครับ ที่เลเวล5คุณจะได้รับไอเทมเสริมพลังบวก2นะส่งผลให้คุณแรงตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแล้วก็ที่เลเวล10คุณจะใช้ทำให้ตายได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือทั้งหมดของ อิชิดะนะครับถ้าเกิดถามว่ามันมีเรื่องไหนที่น่าเสียดายที่อิชิดะไม่มีก็แน่นอนนะครับอิชิดะเนี่ยยังโดนในเรื่องของการบล็อกการโจมตีสีแดงอยู่การโจมตีระยะประชิดของเขายังสามารถโดนบล็อกได้อยู่นะครับแล้วก็อิชิดะเนี่ยยังสามารถติดสถานะผิดปกติได้อยู่อันนี้น่าเสียดายถ้าเกิดอิชิดะไม่ติดสถานะผิดปกติเลยนี่จะดีมากๆนะครับ เดี๋ยวสรุปตู้กาชานี้กันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคำถามยอดฮิตนะพูดถึงคำถามยอดฮิตก่อนเปิดดีไหมพี่ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมคิดว่าเดือนหน้านะเดือนหน้าวันที่23เดือนหน้าเนี่ย ตู้8ปีมาผมคิดว่าอิชิดะเบฟไอเจ้าอิชิดะตัวเนี้ยอิชิดะ7ปีแล้วก็อิจิโกะ7ปีจะไปอยู่หลังตู้ของตู้8ปีด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเนี่ย6ปีนะตู้6ปีเขาหยิบตัว5ปีไปอยู่หลังตู้ตู้7ปีเขาหยิบตัวละคร6ปีไปอยู่หลังตู้นะครับผมคิดว่า8ปีน่าจะไม่รอดแต่ ไอ้นี้เป็นการคาดเดานะครับต้องบอกก่อนเป็นการคาดเดาเหมือนที่ผมคาดเดาว่า Brave Fest อิชิดะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนั่นแหละนะมันสามารถผิดพลาดได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นผมมองว่าอิชิดะกับอิจิโกะจะไปอยู่หลังตู้8ปีนะครับแต่ตามที่บอกนะเผื่อใจไว้ด้วยนะมันอาจจะมีผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นตามที่บอกตู้นี้เอาจริงผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ณปัจจุบันนะตอนนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันใกล้จะอีเวนต์8ปีแล้วนะครับแต่ถ้าคุณรีบคุณอยากได้เลย คุณคิดว่าถ้า8ปีมันไม่มานี่แย่แน่ๆตู้8ปีมาอิชิดะไม่อยู่หลังตู้แย่แน่ๆเพราะเราอยากได้เรารอมานานก็กดก็ได้ครับไม่มีผิดไม่มีพลาดนะไม่แน่คุณอาจจะเปิด step เดียวได้เลยก็ได้หรือไม่แน่มันไปอยู่หลังตู้8ปีก็ไม่มีอะไรการันตีว่าตอนมันไปอยู่หลังตู้คุณจะเปิดได้จริงไหม นะเพราะฉะนั้นก็ ลองดูครับลองชั่งน้ำหนักเอาดูนะว่า รอได้ไหม รีบหรือเปล่าอยากได้เลยหรือเปล่าถ้าเกิด8ปีมันไม่มา อิชิดะมาถึงอิชิดะอิจิโกะเนี่ยไม่อยู่ในหลังตู้8ปีเราจะรู้สึกแย่ขนาดไหนนะรู้สึกแย่หรือเปล่าถ้าเกิดเฉยๆก็รอเถอะครับก็รอเถอะครับไม่จำเป็นต้องรีบเนาะประมาณนี้เลยถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถสมัครสมาชิกช่องผมได้เนาะเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ